โหงมาเลย โหงมา ไล่ๆกันมาคือ8ศพละบ้านเฮา เฉพาะบ้านเฮา
ไปยี่หลวงบ่นี่ตาย
พ่อใหญ่หลวงก็ตายตายหลายตายหลายอยู่นี่ตายหลาย
ผมได้ยินแต่ข่าวแล้ว
ตายแล้วเนี่ยละนาดเลย
ตอนนั้นว่ามีตูบนะ
เออ
บักแหลมแหลมลูกเขย
เออไล่กันนั่นกัน
ไล่กันเลย มีร้อยมันไหม
เออไปเบิด
ไปหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้ย่าจักสิฮอดมื้อใด
อันตอนที่แรกไปบ่โดนว่า พอไปบวชบ่โดนมีไขก่อนเนาะ
เออไม่ใช่ใคร
มีไขบัดนี้ข้าวปีต่อมาบัดไอ้นุอันเนาะ
เอ้ย จักสิมาได้
บัดนี้ข้าวเดียวว่าลุงนี้เนาะ
ลุงนี่นี่ป่วยอยู่
ไปโดน
ดีดิ
เดี๋ยวโทรมาหาทีนึงอยู่
ดี
เดี๋ยวโทรมาหาเราทีนึงอยู่ตอนเราป่วยใหม่ๆนะ
ตายหลายตายหลายว่านะแม่ยายสารนี่ สุดท้ายเพิ่นแม่ยายสาร
นี่สารก็ตายแล้ว
ตายแล้วที
พ่อใหญ่เวียดตายไป
ตายหมดแล้วห้วย
พ่อใหญ่เวียดมหาเวียด
นั่นล่ะ ตายหลายดีบ้านเฮา คันแม่นธรรมดามันเครื่องบ้าน ตายจนว่า
ก่อนสิไปนี่จำได้คือผู้เดียวก็คือ แม่ยายบันนะ
เออ
เดินไปเฮ็ดบุญแล้วเนาะ
แม่บันตายแล้วเจ้าไปดิเนาะ
เอาเป็นผู้ไปเอาเหล้ามาแต่หน้า
แม่นแม่บันตาย
เป็นผู้ไปเอาเหล้ามาแต่หน้า นั่นก็ต้องได้หนีไป
ไม่ลังเลเลยว่าเรา ทำอะไรมา
เพิ่นก็ว่า เขาก็ส่งข่าวเรื่อยๆอยู่ดอกว่าย่าอำไปแล้วดิ แต่ที่แรกก็อยู่นำปลาไหลแม่นบ่ล่ะ บัดนี้
อยู่นำแม่ยายไล่ไปยุ่งเทพไปยุ่งเทพไปแล้วยังไปกรุงเทพอยู่ดิ อัน ยาเลยว่าไปเอาเหมารถไปเอา6,000เอามาเลยถามแย่เจ้าสิไปลงไส ไปเฮ็ดเอานั่นล่ะ เอามาไป20 มื้อมาปฏิบัติเอา พอดีเจ้านายเรา ทำไมเนี่ยลูกสาวไป จังสันจังสีบ่รักสิจังสันสิด่าเฮา ข่อยก็ว่าข่อยสิบ่ไปเราก็ว่าเราบ่ยอมไปดิบัดเขาด่าน่ะไล่เราไปใส่ในป่าเจ้าสิเป็นเกียนด่าครับผมเอาไปย่ามมื้อเช้าของสิแม่ค่ะบัดนี้ ข่อยกลับขึ้นมาว่าสิมาเช้ามีแห้งแม่แม่ป้ามาเอามารับมาเซ็นเอาศพไปเถอะบัดนี้ ข่อยก็ได้เมาที่นู่นมาข่อยเข้าไปเอาไหมเอามาในคืนนั่นแหม แต่ว่าพี่น้องก็หลายหลาย หน้าท้าตายเจ้าบ่ว่า
บ่อยู่
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่ก็ได้ยินแต่เขาไอ้เมี่ยงก็ แต่ทางนี้จะจังส่งรูปไปให้เบิ่ง เห็นตอนนั้นนอนอยู่ในโรงเนาะ อันซ่อน
น่ะพี่น้องเฮาก็มีเฒ่าแต๋วมี เฒ่าแต๋วมีหน้าท้า ไปอยู่ ลูกแก้น จังมีไม้จัง
ยังไม่เห็นว่าไปเนาะ
พี่น้องเฮา ตายหลายตายหลาย มัน หลายก็ ไปจักสิมาบ่มาสิมาเห็น กูบ่น้อสวยซั่นดอกนะเว้ากับลูกกับหลานอยู่ ใครคิดก็สิบ่คืนฮอดจักเม็ดดอก ว่าสุดตายนี่เพิ่นสิมาอีหลีบ่สูบ่สิกูเห็นจักเที่ยบ่สู นี่ได้ตื่นน่ะตื่นน่ะไปหา มื้อนั้นก็เลยอั่นพอดีอั่นเนาะ ยายสิเห็นไผคิดถึงแม่นี่ดีบ่เดี๋ยวนี้ เปิดให้ยาเบิ่งนำแหน่ก็ได้เว้านำเจ้า บ่เชื่อเด้ว่าสิไปได้ยินแต่ข่าวไปนำไอ้เมีย ดีใจนำ อีรุ่นบ่เชื่อเด้บัด บ่เชื่อเด้แม่เดี๋ยวนี้บ่เชื่อว่าไปบวชเด้บ่เชื่อจั่งใดแม่เห็นแท้ๆได้คุยแท้ๆ
ได้คุยกัน
แม่นี่ดีเดียวนี้ แม่นดอกแม่นอยู่ได้ว่า แกก็ต่อสู้ไปกับ พ่อบ่ค่อยสำบายดี ไปหาหมอบ่เซาดี เจ้าก็ได้เราดี
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่
ก็ต่อเฮ็ดนำแม่ดีสุดคู่ล่ะไป ให้ว่ากันที่นี่ก็
นั่นแหละใจเนี่ยมันสำคัญมันจะ
ทำ
ทำอะไรได้หรือ
โอ้ยไม่ยาก
ทำชอบ
ไม่ได้
เดี๋ยว
กินแต่ไอ้เจ้า
มัน
มี
หลานเนี่ย
เยอะเดี๋ยวให้กำลังใจ
มันไม่กินมันไม่กินเลย
ไม่ใช่กำลังใจไม่เท่าไหร่มันอยู่ที่ศรัทธา
โอ้นี่ศรัทธามากเลย
ว่า
<laughs> ก็ที่ทำอะไรแล้วศรัทธามาก ให้ทำเลย
ไม่ศรัทธาที่เราจะทำให้คนนั้นกินน่ะ
เดี๋ยวหา
เอออ๋อ
นั่นแหละ
เป็นรายบุคคลน่ะ
รายบุคคล
เราต้องเลือกใช่ไหมแม่
มากแค่ไหน
แม่ต้องเชื่อในพระเจ้าจอร์จ แม่ถึงจะมีศรัทธา ต้องเชื่อมั่นเนี่ย
ต้อง ไม่ต้องมีข้อยกเว้นแต่ละบุคคลนะ
ว่าทำให้กินแล้ว แม่จะมีความ
เดี๋ยวเปิดดู
สุขจริงๆเลยนะทำให้คนกินเนี่ย
โอ้โห มาละ เรื่องความสุขกับการทำให้คนกิน
แต่ตอนนี้
ใช่
ขนาดไหน
ขี้เกียจ
เนี่ย
เกลียดเลยแม่
เพราะเขาทิ้งเราให้เรานอนสบาย
โอ้
ไม่จบ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องมานอนทุ่งกันแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าเนี่ย
แบบว่า คือ เราสองคนชอบกินแล้วเราไปซื้อเขาเนี่ยมัน
เดี๋ยวพี่เดือนขอย้อนประเด็นนิดนึงไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะอนุญาตให้มานอนหรือเปล่า
ไม่ถูกใจเรา เออ
มันต้องมีคนไปขอ
ใครใครจะไปขอให้เรา
ยังไม่จบยัง
ก็ต้องเป็นแอดรถ
ไม่
เจ้าของทัวร์ไง
ต้องเป็นคุณ
เจ้าของทัวร์
ไกลต้องไกล
นี่แหละ
ไกด์ใช่
ต้องไกลไม่ขอ
ต้องเป็นคุณนี่แหละที่จะขออนุญาตให้แม่
ไกด์ เนี่ยไกด์เขามีแผนเขาอยู่เขาจะพาไปไหนก็ข้ามเขาไม่ได้ไง
สนิทกว่าใช่ไหม
โอ้ยอันนั้นพี่น้องกัน
เออ
ไม่ความ เกรงใจไม่มีหรอก
ไม่เออ
ไม่มี
อาร์ตเป็นคนสร้างพระให้ท่านน่ะ
ต้องช่วยเราใช่ไหม
ท่านต้องฟังอาร์ต
ถ้าช่วยเราได้เราก็จะช่วยทำให้
ช่วยได้แต่เงินผมจะได้ค่าแรงกับอาจารย์ไหมล่ะ
โดนหัก
อาจารย์จะช่วยไม่ได้นะครับ
งั้นเราก็นอนบ้านงานเหมือนเดิมแล้วกันเขาลำบากใจ
หาเอานะ
ใช่ไม่ได้กินแล้ว
เกรงใจเขาไปคุยถ้าเกิดทำไม่อร่อย
เดี๋ยวอาจารย์บอกอ่ะทำอยู่เด้อสั่งอาร์ตเด้อ คือว่าเอาบุญน้ำกันเนาะ
เอาบุญ
ตายพอดี
ขึ้น
พระอาจารย์ คุมบ่งก็ทำมาเยอะแล้ว
ตายแล้วแบบนี้ ไว้ใจตัวละ
ถ้าทำไม่เป็นก็ได้ แต่ว่าเดียวทำแบบก็จะใส่พริกได้ใส่ น้ำตาลทรายใส่พริกไทยใส่
ดาเซเว่นก็มีขาย
เรามีตึงใช่ไหม
มีไม่เอามาไปซื้อ
เดี๋ยวเราจะทำมันนั้นข้าวเกรียบปากหม้อ
มีข้างก็มี
โอ้อันนี้ก็อยากกินแต่ทำไม่เป็น
อีกแล้ว
ทำแล้วไม่ work เพราะว่ามันต้องไปหาผ้ามาใส่ปากหม้อ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเอาผ้าเดี๋ยวเอาผ้า
เออแต่ไส้มันทำยาก
ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยผมไม่ค่อยเก่ง คือน้ำจิ้มมันจะเป็นมันไม่ค่อย
อันเดียวกับไอ้กุ้ยช่ายนี่
ใช่ไหม นั่นเพราะว่าเดี๋ยวมาเรียนน้ำจิ้ม
แล้วก็ มาเชียงใหม่เพิ่งเคยเห็นข้าวเกรียบปากหม้อใส่ราดกะทิอะ
ไม่เคยเห็นราชกะทิแต่ว่า
นั่นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดจะอร่อยจริงๆคือนครพนม
อืม
อร่อยครับข้าวเกรียบปากหม้อนครพนม
อืม ข้าวเกรียบปากหม้อ
ของยวนเลยเนาะ
เนอะ
ของยวนโดยตรง ผมไปกินอยู่ที่นครปฐมมันก็ไม่ใช่
เมนูถูกกันมา
กินอยู่สมุทรปราการไม่ใช่
ทั้งหมดเนี่ย สรุปจะได้ทำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เมนูขาย
ข้าวเกรียบ
ไม่อยาก
ฝัน
ปากหม้อนี่อยากทำ ทำเลยเพราะว่าซึ้งมันใหญ่
เมนูขายฝันน่ะ
เมนูขายฝัน
ซื้อผ้าขาวมา ผ้าขาวบางมา เดี๋ยวทำ แต่มันอยากหมูเหมือมันใช้นิดเดียวไม่ยาก
เราจะมีเวลาทำเนอะเดี๋ยวเราต้องไปนู่นไปนี่เดี๋ยว
นั่นแหละ จะมีเวลาไหม